Intel Core i9 9900KF นะครับ K ก็คือ clock ได้ F คือไม่มี iGPU iGPU คือ Integrate Graphic ก็คือการใช้โดยไม่ต้องมีการ์ดจอใช้การ์ดจอ on board ถ้าเมนบอร์ดมีพอร์ตที่ on board ได้ เช่น HDMI DisplayPort ก็ใช้ iGPU ได้ถ้าคุณมี iGPU แต่นี้ KF ก็คือไม่มี iGPU ก็แปลว่า คุณต้องใช้กับการ์ดจอเท่านั้น เป็นส่งด่วนได้รับในวันนี้ แพ็คไปให้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวกะความหนาก่อน สูงเท่านี้ ผมไปจัดการหลังกล่องแป๊บนึงใส่พอดีใช่หรือไม่ ปึ๊บ เฮ้ย จะหนากว่ากล่องยังเนี่ย อุ้ย นี่ ปึ้ง อากาศหนาว หนาวแป๊บนึงก็หายหนาวแล้ว ก็น่าจะหนาวนานหน่อย นี่ แน่นๆนะครับ แน่นๆเลย ผมหาแบตทีเดียวก่อน ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป อ่ะ ประมาณนี้ นี่แน่ แน่นๆ ขอบคุณมากครับ รอรับได้เลยผล test น้อง i9 ตัวนี้เยอะมาก อยู่บนช่อง YouTube ผมนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึ๊ก ขอบคุณที่รับชมมากจ้า